เอาละครับสำหรับหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาชมครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่ทราบว่าการแข่งขัน ในยุทธลีลาราชสีห์นะครับเขาจะแข่งขันกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตอธิบายแทรกนะครับ นี่เป็นการแสดงถึงวิชาตัวเบานะครับสำหรับคนที่เรียนหมัดมวย สำหรับใครที่ฝึกกังฟูหรือฝึกวูซูนะครับเท่านั้นนะครับถึงจะทำอย่างนี้ได้ เล่นกับอุปสรรคอันแรกได้นะครับ การเชิดสิงโตนะครับ จากครั้งแรกนะครับที่เชิดนะครับจะต้องมีการทักทายนะครับจากทักทายปั๊บก็มีการสำรวจเมื่อมีการสำรวจแล้วก็จะต้องมีการผ่านอุปสรรคต่างๆนะครับที่ตัวเองได้ ตั้งชื่อเรื่องเอาไว้นะครับ ซึ่งทุกทีมจะต้องทำแบบนี้เหมือนกันก็คือ เมื่อเริ่มเชิดนะครับ ก็จะเริ่มสำรวจนะครับเริ่มมีอากัปกิริยาที่เป็นรูปลักษณ์ของราชสีห์หรือสิงโต จากนั้นก็ผ่านนะครับเครื่องกีดขวางหรืออุปสรรคต่างๆ นะครับอาจจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆซึ่งเราจะต้องจินตนาการว่าอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยมันคืออะไร เมื่อกี้มีอันเดียวง่ายครับ การขึ้นไปข้างบนง่ายมาก แต่ทีนี้มีสองอัน เราขึ้นกันแบบนี้แหละขึ้นขาคู่ครับ เด็กๆที่บ้านนะครับพยายามอย่าไปเลียนแบบนะครับไม่ใช่กลับบ้านปั๊บเอาเก้าอี้มาตั้งเลยแล้วโดดขึ้นไปอยู่บนเก้าอี้ อาจจะเป็นหวัดได้นะครับ สำหรับอุปสรรค2อันแรกนะครับที่ผ่านไปอันแรกนะครับ ก็จะเปรียบเสมือนทางเดินนะครับซึ่งทางเดินที่จะต้อง มีลักษณะที่ต้องล้ม นะครับต้องล้มแล้วก็ต้องผ่านข้ามไปให้ได้ ส่วนอุปสรรคอันที่2นี่เปรียบเสมือน ภูเขาครับ ตอนนี้สิงโตกำลังจะขึ้นภูเขา หลายๆคนบอกภูเขาบ้านไหนเป็นสี่เหลี่ยมจินตนาการนะครับจินตนาการภูเขาสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วเนี่ยบนภูเขาเนี่ยก็จะมีทางเชื่อมบนภูเขา ซึ่งเป็นทางเชื่อมเล็กๆ เปรียบเสมือนหน้าผานะครับซึ่งข้างล่าง เป็นหน้าผาสูงชัน พิจารณาว่าจะข้ามไปอย่างไร แต่พิจารณาไปแล้วคิดไปเยอะเกินนอนคิดก่อนดีกว่า ตื่นมาคิดใหม่มองใหม่คิดใหม่ ทีนี้มองให้รอบ นี่ไปยังไงนะเอ้ยตกไปนี่แย่เยยนะเนี่ยดูดิ อุ้ยลึกๆโอ้ ค่อยๆข้ามดีกว่าไหมโอ้ลึกลึกลึกโอ้ลึก ลึกลึกไปไหมอ่ะ ไปดีกว่าหรือไม่ไป ลองแต่ดูอุ้ย เราก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย ตัดใจไปไหม จะไปไหม ลองดูดิว่าจะไปได้ไหม ไปแล้วอ่ะ ยังลังเลนะยังลังเลอยู่ เราข้ามมาดูกันเว้ยกูเอ้ยมันเสียวอ่ะ เสียวยังมี อารมณ์มาไซขนตัวเองอีก เมื่อกี้ยังกลัวอยู่เลย เอามือเอาเท้ากวักน้ำ ไซขนต่อ ข้ามมาในภูเขาลูกที่สอง เสร็จแล้วก็มองหาทิพยาหาร เจอแล้ว อะไรเอ่ย แล้วเราจะไปเอายังไง เมื่อเจอแล้วพิจารณาก่อนใส่ขนก่อนดีกว่า พิจารณาอีกที ดูก่อนมีใครมาแถวนี้ไหม มีใครมาวุ่นวายกับเราไหม เราเจอของดีละ เราเจอทิพยาหารละ เราจะไปเอายังไงดี เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะกินยังไง มีพิษหรือเปล่า แล้วงับทิพยาหาร งับมาแล้วก็กินครับ ลงมือกิน เมื่อกินเสร็จแล้ว ยังไม่กินยังอยู่ข้างล่าง เอามาพิจารณาก่อนแล้วกำลังก้มลงไป กำลังกิน นี่กินจริง เสร็จแล้วก็คายออกมาครับขอเสียงปรบมือให้กับสิงโตนะครับการคายทิพยาหารออกมาถือว่าเป็นการอวยพรนะครับของการเชิดสิงโตเดี๋ยวตอนหลังจะอธิบายให้ฟังครับ เมื่อคายเสร็จแล้วก็จะต้องไซ้ขนและเดินทางกลับครับ มาได้ก็ต้องกลับได้นะ